ยายถ่ายรูปให้หนูหน่อยดิ
โอ้ยเขาเรียกอะไรอะหนู
เขาเรียกมาเป็นโลกแต่เหมือน มัน เหมือนท่าน สนกตเหมือน
เหมือนอะไรนะ
ขี่ม้าที่ปั้นเป็นที่ snowman เหมือน snowman เลย
เขาเรียก snowman เหรอคะ
ใช่เขาเรียก snowman
ทำไมน่าอร่อยจังเลยทำไมหนูทำได้อ่ะ
นี่น่าอร่อยที่ เสียบหูลงไปมันได้ไหม เราจะทำที่มักก็ยังได้
มันลูกเล็กนิดเดียวเนาะ หนูชอบกินผลไม้เหรอคะ
ยายดูเหมือน snowman เหมือนมันไม่
ทำไมมันน่ารักอย่างนั้นนะ
snowman ยายเอาอันนี้มาเสียบหน่อย
มันเสียไม่ได้นะคะ
ยายหนูจะเอามาเสียบเป็นแขน มันแขนมันเลย อ๋อไหนไม่เห็นงู
ยุงกัดคุณยาย
ยายหักให้หนูได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะ
ไม่แขนยาวจัง
เอาแขนสั้นๆเหรอไหนดูสิ
เจ้าแขน
เดี๋ยวคุณยายดูก่อน
เอาแขนสั้นๆค่ะ เหมือน snowman เอาสองข้างเลยนะคะ
โอเคค่ะ มาค่ะ
เอาสองข้างเย่เย่
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งสิอีกข้างนึง
อะ หนึ่ง
โอเคไหมคะ
สอง ต่อกันเลย snowman เขียน snowman ดีกว่า เห็นไหมทุกคน มา snowman ขามัน แขนหัก เมื่อกี้แขน snowman หัก เห็นไหม snowman
มันแบบนี้เหรอ snowman
snowman แบบนี้ กางแขนออกหมุนหมุนหมุน บินไปเลย
เหรอ
บินได้
<laughs>
กางแขนออกก็บินได้
เหรอ
มีไฟพ่นออกมา
ว้าย เหมือนจังเลยเมื่อกี้หนูทำอย่างนี้นี่เอาดูสิทำไหม
นี่ บินไปเลยเหมือนเครื่องบิน จะดู snowman snowman ถ้าไม่ มาแม่ไม้ก็เห็น snowman ตอนแม่ไม้มันน่ะแม่ไม้ก็เห็น
เหรอ
snowman เห็น snowman หนู คุณยายเอาอันนี้มาทำเป็นจมูกมันหน่อย ไม่มีจมูก
ทำจมูกเหรอคะ
ใช่เอาจมูกค่ะ
เอาอันนี้ได้หรือเปล่า
เอ้ย ไม่ได้ไม่ใช่จมูกเหมือนจิมมี่เมาส์เอาตัวไม้ไม้น่ะ
เอาไหนอ่ะ ไม้เหรอ
ใช่ไม้
เอาสั้นๆหรือเปล่า
เอาสั้นๆใช่แล้ว ไม่เอาตัวนั้นนั่น
ยาวเหรอคะ
ยาใช่แล้ว สั้นๆคือยา
หนูวางก่อนสิคะ เอาฝั่งนี้เสียบเนี่ย ฝั่งนี้ แหลมๆอ่ะ เดี๋ยวน้องตกลงข้างล่างนั่นน่ะนะ
ไม่ <laughs> กิน snowman กิน snowman ไปเลย โน้นนี้ขยับมากับตัวนี้ <laughs> กิน snowman
กินสโนว์แมนอร่อยหรือเปล่า
อร่อยค่ะ เฮ้ย <laughs> อยากกิน snowman มันอร่อยดี เสียตรงนี้ เพื่อนหนูกินหมดแล้ว ตัวเพื่อนตัวนั้นหน่อย